ชยาสนังกันตา พุทธังเชตวามารังสวาหานัง
หลังจาก พระองค์ดำกลับอยุธยาแล้ว ประกาศอิสรภาพไปแล้ว มันก็ยังความเจ็บปวดให้กับหงสาวดีอย่างมาก เมื่อกลับอยุธยา ทางหงสาวดีก็ไม่ได้หยุด ในการที่จะ จับหรือจะฆ่าพระองค์ดำให้ได้ มังสินชัย นันทบุเรงผู้เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ต่อจากท่านบุเรงนอง เจ็บแค้นมาก ต่อว่าต่อขานราชมนตรีต่างๆ ไม่ให้ความร่วมมือหรือไม่เข้มแข็ง ในที่สุด ก็จัดทัพ มารบ เป็นครั้งที่สี่ การมารบครั้งที่สี่นั้น หนึ่งสองสามมาจากด่าน เจดีย์สามองค์ด่านเจดีย์สามองค์ครั้งที่สี่ มาทางสุพรรณบุรีครับ เขาบรรพต เมื่อเป็นอย่างนี้ ขอ ท่านที่ติดตามเรื่อง โปรดเข้าใจนะครับ ว่าการรบครั้งที่สี่นี้ ไม่ใช่ยุทธหัตถีนะครับ หลายคน ยังเข้าใจว่า ยุทธหัตถีอยู่ที่สุพรรณบุรี ตำรับตำราบางเล่มเขียนไว้หรือ หลายๆท่านถกเถียงกัน ผมได้ยินผมได้ฟัง ผมให้ความเคารพครับ แต่ผมศึกษาตามวิธีการของผม ทั้งตำรับตำรา และผมเชื่อองค์เทพยดาเจ้า มีพ่อผมที่สุดก็ทูลถาม การรบครั้งที่สี่เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่มากครับ ทิ้งหลักฐานไว้เยอะแยะมากที่สุพรรณบุรีนะครับ จะเป็นกระดูกช้างกระดูกม้าโซ่ตวน ดาบโล่ดั้ง มากมายก่ายกอง และ ทางสุพรรณบุรีก็มีหนองน้ำใหญ่ด้วยครับ แล้วก็มีต้นข่อยด้วยได้ยินว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ จากทางจระเข้สามพัน ไปถึงสุพรรณบุรีเนี่ย ระยะทางเนี่ยประมาณ เก้าสิบโลขึ้นไปนะครับเก้าสิบกิโลขึ้นไป แต่ถ้าทางจระเข้สามพันขึ้น มาถนนแล้วเนี่ย มาทาง พนมทวนเนี่ยประมาณสิบห้ากิโล นะครับ ผมให้ อดีตผู้ใหญ่บ้าน คือผู้ใหญ่วงที่เคารพนับถือกันมาก ไปหาคำตอบให้ผม เพราะ ผมต้องศึกษา เอาละครับการรบครั้งที่สี่เนี่ย ยิ่งใหญ่มาก นำทหารมาเป็นแสนนะฮะ ยังไงก็ต้อง จัดการ พระนริศหรือพระองค์ดำเนี่ยให้ได้ เหมือนกับว่า หยามกัน จริงๆท่านไม่ได้หยามนะครับแต่ว่าเหตุการณ์มันบังเอิญมากกว่า ท่านก็ต่อสู้ลักษณะของลูกผู้ชาย ด้วยศักดิ์ด้วยเกียรติ แต่ท่านเป็นคนเก่ง แล้วก็รอบคอบในการวางแผนรบ นะครับและที่สำคัญเนี่ย ยิงปืนแม่นนะฮะ ไม่ใช่เก่งเฉพาะดาบทดทวนนะฮะ ปืนนกสับ ข้ามแม่น้ำสะโตง โดนสุกันมาตายคาหลังช้างนะครับ โป้งเข้าที่หน้าตาย นั่นแหละครับ ก็เพิ่มความแค้นโกรธ ให้กับพม่านี่มากขนาดสุกันมาแม่ทัพที่มีฝีมือมาก ยอดเยี่ยมมาก ตายแล้วทำไง ก็หา คน หาแม่ทัพฝึกปืนเตรียมการตลอดเวลา ในขณะเดียวกันทางพระองค์ดำก็ไม่ได้ย่นย่อ รู้ตัวอยู่ว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่เขาเจ็บแค้นขนาดนี้เนี่ย เขาต้องตามมาแน่นอนกำลังคนเขามากกว่า แต่ เรา ช่ำชองพื้นที่มากกว่าเขา เมื่อข่าวออกมา ว่า มังสินชัยนันทบุเรงพระเจ้าหงสาวดี สั่งให้มังสามเกียรติ ยกทัพมาเป็นครั้งที่สี่ มาทางเขาบรรพต สุพรรณบุรีเนี่ย โดยจริงๆแล้วพระองค์ดำรอบนี้ ท่านก็ยกทัพมาตั้งรับ เหมือนอย่างเคย แต่ท่านไม่ตั้งรับที่อยุธยาแหละ เสร็จแล้วก็รบกันไป มังสามเกียรติโชคดีในรอบนี้ครับ ได้ปะทะกันแล้ว หนีครับ ทหารน้อยใหญ่ ตายกันมากมายก่ายกองครับพอยกมาเป็นแสน ก็หนีทัน หนีทันก็เลิกกันไป เมื่อหนีทันแล้วก็ เจ็บใจเจ็บแค้นอยู่ ทั้งกองทัพทั้งนายทหาร น้อยใหญ่ต่างๆกลับไปหงสาวดี แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย พระองค์ดำหรือพระนเรศวรเนี่ย ไม่ได้หยุดหย่อน เพราะรู้อยู่ในใจว่าเมื่อไหร่เขาก็ต้องมาแก้แค้น เหมือนกับ ทำให้เขาอับอายไปทั้งพาลา ของเมืองหงสาวดีตั้งแต่รบเมืองคังแล้ว และประกาศอิสรภาพแล้วประกาศอิสรภาพเมื่ออายุยี่สิบเก้านะฮะ ตอนนั้นยังไม่ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์นะฮะประกาศอิสรภาพเลยว่าไทยจะไม่ขึ้นกับพม่าอีกแล้ว ระยะเวลาหลายปีต่อมาเนี่ย มาถึงครั้งนี้ เป็นครั้งที่สี่ เมื่อมังสมเกียรติหนี หนีทัน พอหนีทันก็ หมดโอกาส ก็ยกทัพกลับ หงสาวดีพม่า ท่านก็กลับกรุงศรีอยุธยาครับ ฉะนั้นในการรบ ที่คนทั่วไปหรือหลายคนเข้าใจว่าการทำยุทธีนั้น ที่อยุธยาไอ้ที่สุพรรณบุรีไม่ใช่ครับ ครับอนุสาวรีย์ที่สุพรรณเนี่ยนะครับ อนุสาวรีย์ชนช้าง แล้วก็ เป็นที่รู้กันว่า คนส่วนใหญ่ เข้าใจว่าที่ยุทธถีอยู่ที่สุพรรณ เพราะมีซากหักปรักปังของ เอ่อ อะไรอนุสาวรีย์เก่า หรือเจดีย์เก่า ผมเข้าไปดูข้างใต้ อนุสาวรีย์ ที่ชนช้าง เป็นสถูปเจดีย์เก่าที่พังราบเรียบไปแล้วนะครับ ฐานกว้างเนี่ยประมาณสักสิบกว่าเมตร เป็นรูปสี่เหลี่ยมอิฐก้อนโตๆ สูงจากพื้นดินขึ้นไปน่าจะไม่เกิน สามเมตรไม่เกินสองเมตรด้วยซ้ำ ไม่มีอะไรแล้วครับตรงนั้น จะบอกเป็นสมัยธรวดีเนี่ยผมไม่เชื่อ เพราะสมัยธรวดีเนี่ย พันถึงพันสองร้อยปี แต่เรื่องของพระองค์ดำเรื่องยุทธีเนี่ยประมาณสี่ร้อยปี มันจึงไม่ใช่ แต่ เจดีย์ที่สร้างไว้เป็นพระปราง ที่พนมทวนเนี่ย พระองค์ดำท่านสร้างไว้หลังจากยุทธหัตถีแล้วนะ ยังแข็งแรงอยู่เลยครับ ประมาณสี่ร้อยปี ถ้าตรงนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นพันปีไปแล้ว พันสองร้อยปีไปแล้วมันพังไปแล้วแต่ถึงใครจะเข้าใจยังไงก็ไม่เป็นไรเพราะทุกคนเกิดไม่ทัน เราศึกษาประวัติศาสตร์ ด้วยความเคารพ ผู้ยิ่งใหญ่ ความเคารพคนไทย รักเกียรติศักดิ์ รักชาติรักแผ่นดิน รักราชวงศ์ นะครับ ผมยืนยันอีกครั้งว่า ในการรบที่สุพรรณ เป็นการรบครั้งที่สี่ มังสามเกียรติ คุมทหารมาเป็นแสนหวังจะ จัดการให้ได้ หนีกระเจิดกระเจิง ถ้าหนีไม่ทันตายก็ตั้งแต่ครั้งที่สี่แล้วครับ กลับไปหงสวีได้กันถือว่า ยังโชคดีครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปที่สำคัญแล้วนะครับ เป็น สงครามยุทธหัตถีครับ